คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Google เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านบัญชี Google กันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลืมรหัสผ่านแล้วต้องการเซตรหัสผ่านใหม่ แต่ทั้งนี้การเซตรหัสผ่านใหม่วิธีนี้ค่ะ จะเป็นกรณีที่เรายังอยู่ในระบบบัญชี Google นะคะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Google ตอนนี้อยู่ที่หน้า Google ให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเรา ต่อมาให้เรามาเลือกที่จัดการบัญชี Google บัญชีของเราจะอยู่ในส่วนตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆมีการล็อกอินหลายบัญชีสามารถที่จะมาเลือกบัญชีอื่นจากสามเหลี่ยมหรือว่า dropdown ตรงนี้ ก็จะขึ้นบัญชีทั้งหมดที่เราได้ล็อกอินใน Google นะคะ ก็มาเลือกว่าเราต้องการที่จะใช้บัญชีไหนก็มาเลือกบัญชีนั้นเลยค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วเราจะเห็นแท็บในส่วนตรงนี้สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ ให้เรามาเลือกที่ความปลอดภัยค่ะ ในส่วนหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมา เราจะเห็นการลงชื่อเข้าใช้ Google แล้วก็รหัสผ่าน ให้เรามาเลือกที่รหัสผ่าน ทั้งนี้การเซตรหัสผ่านใหม่ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกวิธีการเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบบัญชี Google ของเราแบบไหนนะคะ เช่น บัญชีนี้จะใช้การล็อกหน้าจอ ถ้าหากว่าเราต้องการใช้วิธีการนี้ก็สามารถมาเลือกที่ดำเนินการต่อ แล้วก็มาใส่พินล็อกหน้าจอได้เลยค่ะ ต่อมาระบบก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะคะ แต่ถ้าหากเราต้องการที่จะเข้าสู่ระบบโดยวิธีการอื่น ก็ให้เรามาเลือกที่วิธีอื่นๆในการลงชื่อเข้าใช้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นวิธีต่างๆนะคะที่เราสามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานเพื่อเซตรหัสผ่านใหม่ เช่นเมื่อกี้ก็จะเป็นการยืนยันการล็อกหน้าจอของเราใช่ไหมคะ ต่อมาเป็นการป้อนรหัสผ่านสำหรับตัวนี้ก็คือเราลืมรหัสผ่าน เราไม่สามารถที่จะมาใช้วิธีการป้อนรหัสผ่านได้ หรือวิธีที่สามใช้โทรศัพท์หรือแท็บเล็ตเพื่อรับรหัสความปลอดภัย ถ้าเราได้มีการตั้งการใช้โทรศัพท์นะคะ เราก็สามารถที่จะมาเลือกในส่วนตรงนี้ได้ ขึ้นอยู่ว่าเราสะดวกวิธีไหนนะคะสำหรับวิธีนี้จะใช้การยืนยันการล็อกหน้าจอของคุณ ก็ให้เรามาเลือกในส่วนตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่ดำเนินการต่อ ต่อมาให้เรามาใส่พินนะคะ ที่เราใช้ในการล็อกหน้าจอโทรศัพท์ค่ะ เมื่อเราใส่พินเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้ามาสู่การตั้งรหัสผ่านใหม่ ก็ให้เรามาตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลย ต่อมาให้เรามายืนยันรหัสผ่านใหม่ เมื่อเราใส่รหัสผ่านใหม่แล้วก็ยืนยันเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาเลือกที่เปลี่ยนรหัสผ่าน ตอนนี้ระบบได้เปลี่ยนรหัสผ่านของเราเรียบร้อยแล้ว สำหรับการตั้งค่าความปลอดภัย อยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องการที่จะตั้งค่าเลยหรือเปล่า หรือว่าจะมาตั้งค่าที่หลัง ก็ให้เรามาเลือกที่ปิดค่ะ ระบบก็จะกลับเข้ามาที่หน้าความปลอดภัย จะเห็นรหัสผ่านที่เราได้มีการเปลี่ยนแปลงล่าสุดก็คือเมื่อกี้นี้ ระบบก็จะขึ้นให้เราว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านไปเมื่อไหร่ เท่านี้ค่ะเราก็สามารถที่จะเซตรหัสผ่านใหม่ได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ